สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Na NuenGz กับเกม Yu Gi Oh! Duel Links วันนี้ก็จะมาทำการรีวิวส่วนของตัว deck Speedroid นั่นเองนะเรียกได้ว่าเป็น deck ที่ผมจะรีวิวตั้งนานแล้วแหละแต่ว่าไม่ได้รีวิวทีเพราะว่ามันมี deck อื่นมาแทรกกลางนะฮะแต่เนื่องจากว่าเพื่อนๆในช่องท้วงกันมาก็เลยมาทำการรีวิวในส่วนของตัวของ sup ของตัว Duplicate กับตัวในส่วนของตัว Shooter นั่นเองนะมาจากการอัพเลเวลของตัวพี่ยูโกะเขานั่นเองนะในส่วนของตัว skill เนี่ยใช้เป็น skill เดิมเลยไม่ใช่ skill นี้นะฮะ Clear Wing Acceleration นั่นเองนะฮะความสามารถที่ 2 และ 3 กดใช้งานได้ 1 ครั้งต่อการ duel เราไม่สามารถทำการอัญเชิญแบบปกติหรือพิเศษมอนอื่นได้เลยนอกจากมอน Synchro หรือว่ามอนมังกรธาตุลม หรือมอน machine ธาตุลมนั่นเองในการ duel ครั้งนี้หลังจากเราใช้งาน skill นั่นเองนะฮะและถ้าหากเราทำการควบคุมตัว Clear Wing Synchro Dragon ใบนี้อยู่ เราสามารถทำการเล่นตัว Red Eye Dice ใบนี้นะฮะจากในหลุมหรือว่าใน deck เข้าสนามได้ แต่ถ้าอยู่บนมือนี้อันนี้เล่นไม่ได้นะฮะเอฟเฟกที่ 2 ครับ ในช่วง main phase เราสามารถทำการส่งมอน Synchro หรือว่ามอน Tuner Speedroid จากใน deck หรือในสนามเนี่ยลงสุสานได้ และถ้าหากการ์ดที่ส่งลงสุสานไปเนี่ยเป็นมอน Synchro นะฮะเราจะสามารถทำการเล่นมอนที่ชื่อว่า Clear Wing Synchro Dragon จากหลุมเข้าสนามได้จากนั้นพลังโจมตีเพิ่มขึ้นเท่ากับดาวของมอน Synchro ที่ส่งลงสุสานคูณ 200 จนจบ turn นั้นนั่นเองนะฮะแน่นอนครับของสามัญธาตุลมนะวินชนาเลอร์ผมเอามาทิ้งตัวเขากับมอนธาตุลมอีกหนึ่งใบเพื่อทำการ search มอนธาตุลมที่มี def 1,500หรือต่ำกว่าจาก deck ขึ้นมือ Top Terror สามารถทำการ special ตัวเองเข้าสนามได้ถ้าไม่มีมอนอยู่ในสนามนะฮะจากนั้นถ้าเมื่อตัวเขาทำการอัญเชิญแบบปกติหรือพิเศษสามารถทำการ search มอน Speedroid จาก deck ขึ้นมือได้ ตัวเปเปอร์เปเปอร์บอกว่าเมื่อตัวเขาทำการอัญเชิญแบบปกติหรือพิเศษสามารถเปิด top กองเท่ากับจำนวนมอนธาตุลมที่ทำการควบคุมอยู่ยกเว้นการ์ดใบนี้ได้จากนั้นสามารถนำการ์ดหนึ่งในนั้นที่เปิดเนี่ยขึ้นมือที่เหลือไว้ใต้กองโดยเรียงลำดับได้นี่เองนะฮะ แล้วก็ใบต่อมาครับตัวเทคคอมเบอร์ความสามารถคือถ้าหากเราทำการควบคุมแต่มอนธาตุลมอยู่สามารถทำการ special ตัวเขาจากบนมือเข้าสนามได้อีกความสามารถหนึ่งครับสามารถทำการ sac ตัวเขาเองได้จากนั้นสามารถทำการ special มอน Tuner Speedroid จาก deck เข้าสนามได้นั่นเองครับผม ใบต่อมาครับตัวคาเทอร์โบครับผมถ้าหากเราทำการควบคุมแต่มอนธาตุลมนะสามารถทำการ special ตัวเขาจากบนมือเข้าสนามได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ตัว Double Yo-Yo ครับเมื่อตัวเขาทำการเชิญแบบปกติ สามารถทำการขุดมอน Speedroid 3ดาวหรือต่ำกว่าในหลุม1ใบเข้าสนามได้นั่นเองนะ และก็ใบต่อมาครับเดนเดนไดโกดุครับผมสามารถทำการรีมูฟจากสุสานได้จากนั้นสามารถทำการ special มอน Tuner Speedroid จากบนมือหรือในหลุมเข้าสนามได้นั่นเองนะฮะและก็ใบสุดท้ายที่เป็น monster ใน deck นะฮะ Red Eye Dice ครับผมเมื่อตัวเขาทำการอัญเชิญแบบปกติหรือพิเศษ เราสามารถทำการ target มอน Speedroid ที่เราทำการควบคุมอยู่1ใบ monster Speedroid ใบนั้นเนี่ยสามารถทำการปรับดาวได้ตั้งแต่1ถึง6นั่นเองครับผม แล้วก็ตัว Formidable Lens นะเอามาทำการเคลือบแผงหลังนั่นเอง แล้วก็ BOE ครับผมใช้ในการกันตายแล้วก็ใช้ในการช่วย OTK นะฮะแล้วก็ Speedroid Recovery ครับสามารถทำการขุดมอน Speedroid ที่อยู่ในหลุม1ใบเข้าสนามได้นะฮะแล้วก็ในช่วง main phase ยกเว้นใน turn ที่การ์ดนี้เพิ่งตกลงสู่สุสานนะฮะสามารถทำการรีมูฟตัวเขาได้จากนั้นสามารถทำการ target มอน Speedroid ในหลุม1ใบนำกลับขึ้นมือฮะ และก็ของที่ได้การอัพเลเวลนะฮะ Speedroid Duplicate ครับผม สามารถทำการรีมูฟมอนธาตุลมที่อยู่ในสุสานหนึ่งใบ จากนั้นสามารถทำการ target การ์ดคู่แข่งหนึ่งใบที่ทำการควบคุมอยู่ทำการนำการ์ดใบนั้นกลับขึ้นมือได้นั่นเองนะฮะและความสามารถหนึ่งฮะในช่วง main phase ถ้าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสาน เราสามารถทำการ target มอน Speedroid ที่มีระดับ 2 ดาวหรือมากกว่า 1 ใบ จากนั้นทำการลดดาวลง 1 ครับ จากนั้นสามารถทำการ special การ์ดใบนี้เนี่ยเข้าสนามโดยถือว่าเป็นมอน Machine Tuner ธาตุลม 1 ดาวได้นั่นเองครับผม และก็ใบแรกใน Extra Deck ครับผม Clear Wing Rider นะฮะในช่วง main phase สามารถทำการทอยลูกเต๋าได้ครับ จากนั้นสามารถทำการเก็บมอนธาตุลมที่อยู่ในสุสานเรากลับเข้า deck ได้เท่ากับจำนวนหน้าลูกเต๋าที่ทอยออก หลังจากเราทำการเก็บการ์ดแล้วสามารถทำการยิงการ์ดคู่แข่งที่ทำการควบคุมอยู่ได้เท่ากับจำนวนหน้าลูกเต๋าที่ทอยออกใช่เช่นเดียวกัน และตัวเขาจะพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 500 ต่อการ์ดที่ยิงได้ด้วยความสามารถเขานั่นเองนะฮะ Crystal Wing Synchro Dragon ก็เอามาทำการ Negate Effect Monster นั่นเองนะฮะ และเมื่อตัวเขาทำการบวกกับมอน 5 ดาวหรือมากกว่า เราสามารถทำการ NTR พลังโจมตีของมอนใบนั้นไปให้ตัวเขาได้นั่นเอง แล้วก็ตัวไครแดครับผมเมื่อตัวเขาทำการอัญเชิญ Synchro ออกมาได้สำเร็จนะฮะ มี2เอฟเฟกต์ครับผม เอฟเฟกต์แรกสามารถทำลายการ์ดใบอื่นในสนามทิ้งได้เลย แล้วก็เอฟเฟกต์ที่ 2 สามารถทำการ negate การ์ดที่หงายหน้าอยู่คู่แข่งทั้งหมดได้นั่นเองนะฮะ และเมื่อตัวเขาเนี่ยถูกทำลายด้วยผลของการ์ดคู่แข่งและตกลงสู่สุสาน สามารถทำการ search มอน Speedroid จาก deck ขึ้นมือได้นั่นเองนะฮะ แล้วก็ตัว Fast Dragon ครับผมก็สามารถที่เป็น monster เลยนะ เพราะเอฟเฟกต์มอนPendulum เนี่ยไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วนะฮะ ระหว่าง turn ทุกคนครับสามารถทำการ target มอนคู่แข่งหนึ่งใบที่หงายหน้าอยู่นะฮะซึ่งมอนใบนั้นต้องมาจาก Extra Deck นะจนกว่าจะจบ turn นี้พลังโจมตีจะเปลี่ยนเป็น0และเอฟเฟกจะโดน negate นั่นเองครับผม แล้วก็ใบต่อมาครับตัว Clear Wing Synchro Dragon ครับผมก็ถ้ามี monster ที่มีระดับ 5 ดาวหรือสูงกว่าในสนาม Activate Effect ขึ้นมาเราสามารถทำการ negate การ์ดใบนั้นและทำการทำลายทิ้งได้นั่นเองนะฮะแล้วก็ถ้าระหว่าง turn ทุกคนครับเมื่อมี monster effect ที่ Activate อยู่นอกสนามและทำการ target monster 5 ดาวหรือมากกว่าในสนามนะฮะสามารถทำการ negate effect และทำลายทิ้งได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ตัว Stardust Change Warrior ครับเมื่อตัวเขาทำการอัญเชิญ Synchro มาทำการจั่วการ์ดได้1ใบและตัวเขาเนี่ยสามารถทำการโจมตีใส่ monster ที่ทำการอัญเชิญลงมาเป็นพิเศษทั้งหมดในสนามทิ้งได้เลยนี่นะฮะ และก็ตัวชันบาร่าครับตัวเขาสามารถทำการโจมตีได้ 2 ครั้งในช่วง Battle Phase และทุกครั้งที่ตัวเขาทำการต่อสู้ครับผมตัวเขาจะพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 200 นั่นเองนะฮะและถ้าหากตัวเขาเนี่ยถูกส่งลงสุสาน เราสามารถทำการ target มอน Speedroid ที่อยู่ใน รีมูฟโซน 1ใบนำกลับขึ้นมือได้นั่นเองครับผม แล้วก็ใบต่อมาครับตัว Shooter ครับ Shooter มี2เอฟเฟกเมื่อทำการอัญเชิญ Synchro สำเร็จนะเอฟเฟกแรกครับสามารถทำการ search การ์ดเวทกับดักที่ชื่อ Speedroid จาก deck ขึ้นมือได้เอฟเฟกที่2ครับเราสามารถนำวัตถุดิบในการอัญเชิญ Synchro ของการ์ดใบนี้ทั้งหมดเนี่ยจากสุสานเข้าสนามได้นั่นเองนะและก็ใบสุดท้ายครับตัวฮากุตะครับผม ระหว่าง turn ทุกคนครับสามารถทำการ sac ตัวเองเพื่อทำการเพิ่มดาวของ monster ในสนามทั้งหมดขึ้น 1 ได้เองจนจบ turn นั้น แล้วก็อีกความสามารถหนึ่งครับ ถ้าตัวเขาอยู่ในสุสาน ถ้าเราทำการควบคุมมอน Tuner ที่ชื่อ Speedroid อยู่ สามารถทำการ special ตัวเขาจากสุสานเข้าสนามได้นั่นเองครับผม เรียกได้ว่าการมาของตัว Shooter กับ Duplicate เนี่ยทำให้ตัว deck เนี่ยสามารถที่จะเล่นได้ flow ขึ้นระดับหนึ่งนะฮะ เพราะว่าตัว Shooter เองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในการ์ดที่เปิด combo และก็ลำขึ้นในส่วนของตัว Clear Wing ไอ้ Crystal Wing ได้ง่ายขึ้น และก็ในส่วนของตัว Duplicate ก็สามารถเสริมขารับได้ค่อนข้างดีแต่ใบนี้ไม่ค่อยได้ใช้งานหรอกนะเอาพูดเอาจริงๆเลย ส่วนใหญ่เราจะไปเน้นที่เล่น Extra Deck และเน้น Negate Effect ไปซะมากกว่านั่นเองนะฮะ แต่ก็มีอยู่ replay หนึ่งที่ผมพยายามฝืนนะฮะไม่เล่น Clear Wing แต่ไปฝืนเล่น Duplicate แทนนี่เพื่อคอนเทนต์ให้ตายเถอะ <laughs> แล้วก็หลังจากการปรับ ครั้งล่าสุดมาเนี่ยรู้สึกเหมือน replay เนี่ยเราจะสามารถมอง deck ได้แล้วเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ถูกใจนะหนึ่งเป็นอย่างมาก เพราะว่าผมชอบลืมไงว่า replay อันเนี้ย deck อะไรชน deck อะไรนะมันสามารถที่จะมองได้ แต่ก็นั่นแหละถึงจะ มอง deck ได้แม่งก็เป็นไคจูนะ deck อะไรวะ replay แรกลืมอยู่ดี <laughs> แม่งเอ้ย เห็นหน้า ลูรินะฮะแต่ว่าไม่ใช่นะเหมือนถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น deck สามก๊กได้เริ่มหลัง แน่นอนครับ deck Speedroid เนี่ยเริ่มก่อนดีกว่านะ แต่เริ่มหลังเนี่ยถามว่าได้ไหมได้นะแต่ว่าต้องมี BOE ผมว่าถ้ามี ทุยปูอะไรล่ะมี BOE หรือว่า Forbidden Land บนมือจะอุ่นใจกว่านะ เปิดใช้งานการ์ดเวทต่อเนื่องแล้วก็เทงกิเลยครับผมทำการ search ในส่วนของตัวซันมูขึ้นมือนะฮะ อัญเชิญในส่วนของตัวซันมูครับเอฟเฟกของการ์ดทำการ search ในส่วนของตัวคงเป้งครับผม เอฟเฟกคงเป้งฮะทำการ special ฮะ เอฟเฟกซุนมูครับทำการส่งเทงกิลงสุสานทำการ search ดองยิงขึ้นมือฮะ ทำการขึ้นลิงก์ครับผม เป็นส่วนของตัวดาร์กลอดนะฮะการ search นะฮะในส่วนของการ์ดเวทต่อเนื่องขึ้นมือฮะเปิดใช้งานเลยฮะ เอฟเฟกครับผม ทำการ special ฮะในส่วนของตัว ดอนยิงนะทำการ search กับดักต่อเนื่องขึ้นมือครับ จากนี้ทำการอัญเชิญต่อเนื่องครับในส่วนของตัว ลูเฟงนะนี่ เปิดใช้งาน BOE ครับผม เพื่อทำการเปิดใช้งานกับดักต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะ ทำการขัด2ใบนี้ก่อนนะเพราะว่า2ใบนี้ค่อนข้างน่ารำคาญนะในส่วนของตัวดอนยิงเนี่ยสามารถทำการรีมูฟหลุมได้ส่วนตัว ไอเนี่ยไอแปดดาวอ่ะมันยิงบอร์ดเราได้ไง ใช้ชิปวินชนเลยครับทำการทิ้งครับผมในส่วนของตัวเองกับในส่วนของตัวเปเปอร์นะฮะเพื่อทำการ search ในส่วนของตัวท็อปเคอร์เลอร์ขึ้นมือครับ การ special ครับผม เอฟเฟกต์ครับทำการ search ในส่วนของตัวคาเทอร์โบครับใช้งาน skill ครับ ผมส่วนของตัว Red Eye Die ฮะทำการอัญเชิญในส่วนของตัว Double Yo Yo ครับทำการ special ฮะ เอฟเฟกของ Red Eye Die ฮะทำการปรับดาวในส่วนของ Top Terror เป็น2ครับขึ้น Synchro ครับเป็น3ครับในส่วนของตัว Shooter ครับผม เอฟเฟกต์ Shooter ครับทำการ re material คือทำการคืนวัตถุดิบทั้งหมดนะฮะก็ในส่วนของตัว Red Eye Die กับตัว Top Terror นี่นะฮะจังหวะนี้ใช้งานเอฟเฟกของ Red Eye Die ทำการเปลี่ยนดาว Top Terror เป็น4นี่นะเพื่อขึ้นในส่วนของตัว Synchro 5ดาวออกมาในส่วนของตัวฮากุตะครับ Synchro ต่อเนื่องครับ ออกมาในส่วนของตัว Crystal Wing ครับผมเพื่อที่จะคุม negate เจ้าหมอนี่นะฮะ Dragon Lord ทำการ special คาเทอร์โบครับ ทำการ Synchro ต่อเนื่องฮะออกมาในส่วนของตัวเครวิง Synchro Dragon ครับ ใช้งาน skill อีกหนึ่งครั้งครับทำการเล่นในส่วนของตัวลูกเต๋าตาแดงนะฮะ ขึ้น synchro ต่อครับเป็นไคแดงครับทำการ negate การ์ดที่หงายหน้าคู่แข่งทั้งหมด คู่แข่งก็ยอมแพ้เลยอะไรประมาณนั้นนั่นเองครับผม replay ที่2ครับ อันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะมันคือ เฟลอร์ผสมกับด็อกมาติกะ ได้เริ่มหลังเช่นเดียวกันนะฮะ ใช้งาน skill ผมทำการเก็บมือฮะเล่นในส่วนของน้องหัวหอมนะ ทำการเล่นในส่วนของตัวด็อกมาติกะทำการ search ตัว punishment ขึ้นมือครับ การหมอบแผงหลัง1ใบและผ่าน turn เลยนะเข้า turn ครับผม ใช้งานเอฟเฟกต์วินชเนเลอร์ทำการทิ้งในส่วนของเทคโทเบิร์กทำการ search ส่วนของท็อปเทเลอร์นะ เทเลอร์ท็อปครับ <laughs> ทำการ search ในส่วนของตัวคาเทโบใช้งาน skill ผมทำการถมในส่วนของตัวเลดไอไดฮะ ทำการเล่นดับเบิลโยโย่อีกหนึ่งครั้งครับ ทำการสเปรย์เลดไอไดครับเอฟเฟกต์ครับผมทำการปรับดาวนะจังหวะนี้ผมเองทำการเปิด punishment นะเพื่อทำการที่จะยิงเลดไอไดเราทิ้งอย่างเงี้ยจังหวะนี้ผมโยน forbidden lens นะฮะทำการเคลือบเลดไอไดฮะ เพื่อใช้งานเอฟเฟกต์ของ มอนฟิวชั่นที่ส่งลงสุสานนะฮะในส่วนของเจ้าหมอนี่นะทำการยิงเลดไอไดจนได้นะ จังหวะนี้โยนในส่วนของ recovery ครับทำการสเปรย์เลดไอไดอีกหนึ่งครั้งครับ ในส่วนของตัวชูเตอร์ครับผม เอฟเฟกต์ชูเตอร์ฮะทำการรี material ครับ เอฟเฟกต์ของเลดไอไดฮะทำการปรับดาวขึ้น synchro ต่อครับ เอามาในส่วนของตัวฮากุตะครับผม ขึ้น synchro ต่อเนื่องครับ ออกมาในส่วนของตัวเคลียร์วิงครับผม ทำการสเปรย์คาเทอร์โบนะฮะ เอฟเฟกต์ของตัวฮากุตะครับผมมีมอนจูเนอร์สปีดรอยอยู่นะการสเปรย์ตัวเองจากหลุมนะฮะ ขึ้น synchro ต่อเนื่องครับ ออกมาในส่วนของตัวเคลียร์วิงครับผม สปีดรอยใช้งาน skill นะทำการเล่นในส่วนของเลดไอไดขึ้น synchro ต่อครับออกมาในส่วนของตัวเชงเลเยอร์ครับผม ทำการจุการ์ดหนึ่งใบครับจุได้ BOE ครับ เอฟเฟกต์ของคาร์ทโบทำการรีมูฟตัวเองกับมอนสปีดลอยนะเพื่อทำการปั๊มพลังโจมตีขึ้น800นั่นเอง จะไปทำการโจมตีเลยนะ ในส่วนของตัว น้องเวอร์ชัวเนี่ยบอกว่าเขาจะไม่ถูกทำลายจากมอนที่ทำการสเปรย์แบบพิเศษจาก extra นะซึ่งก็เป็นผลดีจากเรานะน้องพลังโจมตีแค่ 1,500 เราก็ทำการกระซวกน้องอย่างเมามันเป็นกระสอบทรายไปเลยนั่นเองอะไรประมาณนี้นั่นเองครับผม อันนี้ว่ามือผมก็ไม่ได้ perfect ขนาดนั้นถ้าหากมือ perfect จริงๆมันจะสามารถที่จะเล่นในส่วนของตัว ไอคริสตัลวิงแล้วก็วิงไรเดอร์ได้อย่างต่อเนื่องเลยนั่นเองนะ Replay ที่ 3 ครับ อันนี้เจอกับ deck ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น Dark Unity Play นี้ผมจะฝืนๆหน่อยเพราะผมอยากเล่นในส่วนของตัว Duplicate นะฮะ ทำการใช้งาน skill ครับถม Red Eye Dice ครับผม เล่นโยโย่ครับ ทำการปรับดาวนะฮะขึ้นออกมาในส่วนของตัว Shooter ครับ จริงๆ จังหวะเนี้ยผมที่เลือกที่จะใช้งาน effect Re Material ก็คือ Re วัตถุดิบนะฮะเพื่อที่จะทำการ synchro ในส่วนของตัวฮาเกวตะต่อ แล้วก็ขึ้นไปในส่วนของ Crystal Wing เลยก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ผมไม่เล่นอย่างนั้นนะ ผมใช้งาน effect Shooter ในการ search ในส่วนของ Duplicate ขึ้นมือนี่ฮะแล้วก็ทำการหมอบ BOE 2ใบแล้วก็ Duplicate แล้วผ่าน turn นะฮะ เลือกที่ว่าจะไม่เอา board negate แต่อยากเล่นแผงหลังนะฮะ เอานี่อะไรเรียกว่า content ล้วนๆอันเนี้ย <laughs> อันนี้เล่น content ล้วนๆเลยนะ ไปใช้งานเอฟเฟกของริมาสผมทิ้งตัวเองทำการ search ดากอนลาวายขึ้นมือ ใช้งาน Dragunity Glow นะทำการ search ในส่วนเจ้า6ดาวนะ เปิดใช้งานดากอนลาวายลาวีนะ ทิ้งมือครับทำการ search เลกาตัสขึ้นมือครับ เอฟเฟกของเลกาตัสครับผมทำการสเปรย์นะ จะไปใช้งานในส่วนของ Dragunity ฮะการ์ดไม่สวมใส่ครับใช้งาน Duplicate ครับทำการดีดขึ้นมือไปเลยนะไม่ให้สวมใส่ครับ ผู้เอกทำการเล่นในส่วนของ ไอเลกาตัสมาแบบปกตินะแล้วก็ใช้งานเอฟเฟกของตัวลิมัสในสุสานการสเปรย์ครับขึ้น synchro ต่อ ออกมาในส่วนของตัวเกลเกลกรีกเด็กอะไรสักอย่างเนี่ยนะจังหวะนี้ใช้งาน BOE ปิดวงจรก่อนเลยนะฮะเพื่อใช้งานดากอนลาวายอีกหนึ่งครั้งครับทำการทิ้งมือครับทำการ search ในส่วนของลิมัสอีกหนึ่งครั้งครับ end phase ครับผู้แข่งจั่วการ์ดหนึ่งใบครับ เข้า turn เราฮะจู่ได้เทคทอมเบิร์กฮะหงายหน้าครับ ทำการสเปรย์เทคทอมเบิร์กครับขึ้น synchro ต่อเนื่องครับออกมาในส่วนของตัวเชงวอริเออร์ครับ เอฟเฟกครับทำการจั่วการ์ดหนึ่งใบฮะ ทำการอัญเชิญในส่วนของตัวเทคทอมเบิร์กแบบปกติฮะ ใช้งานเอฟเฟกต์ทัพพิเกตครับผมทำการลดดาวเทคทอมเบิร์กลงหนึ่งและทำการสเปรย์ตัวเองนะเป็นจูเนอร์นะครับ synchro ต่อเนื่องครับออกมาในส่วนของตัวเครวิงครับผม แล้วก็ใช้งานในส่วนของ skill ครับทำการเล่น Red Eye Die ครับขึ้น synchro ต่อเนื่องครับออกมาในส่วนของตัวคริสตัลวิงนั่นเองครับ เรียกว่า replay นี้ได้เล่นเอาคุ้มนะในส่วนของ duplicate นะ ทำการโจมตีฮะ จริงๆจังหวะนี้นะผมเลือกที่จะ sac ในส่วนของเทคทอมเบิร์กเพื่อเอาในส่วนของเปเปอร์ออกมาในสนามเพื่อที่จะเอาการ์ดขึ้นมือหนึ่งใบได้ด้วยนะ เรียกว่าจังหวะนั้นลืมฮะลืม <laughs> เพ่งทิ้งมือหนึ่งใบทำการ search เลกาตัสขึ้นมือครับ เอฟเฟกต์เลกาตัสอีกแล้วฮะทำการสเปรย์ตัวเองฮะจังหวะนี้ใช้งานเอฟเฟกต์ของคริสตัลวิงครับ negate แม่งเลยฮะ เพื่อใช้งานเอฟเฟกต์ของมอนในสุสานนะทำการรีมูฟ2ใบครับทำการสเปรย์นะฮะ แล้วก็ทำการเล่น ตัวริมัสนะฮะจังหวะนี้คู่แข่งก็ แตกพ่ายเนื่องจาก time limit win นั่นเองคู่แข่งหมดเวลานะฮะเรียกได้ว่าสมองปูดครับโดนฝั่งนี้ ขัดขาไป ค่อนข้างบ่อยนะเพราะว่าอีกอย่างหนึ่ง BOE ผมขึ้น2รอบไปแหละมี BOE 2รอบมี duplicate นะทำให้คู่แข่งที่ค่อนข้างจะปวดหัวระดับหนึ่งเหมือนกันนั่นเองนะ มาเล่นสด1ตา สรุปรอบเล่นสดก็คือไม่ได้ใช้เลยทั้งดาพิเกตทั้งชูเตอร์นะฮะ <laughs> แต่ชูเตอร์โอกาสได้ใช้เยอะกว่าดาพิเกตเยอะนะเอาจริง ดาพิเกตเนี่ยมองว่าเป็นการที่ถ้าขึ้นมือก็ได้ใช้ถ้าไม่ได้ขึ้นมือก็ไม่ได้ใช้ แล้วมันก็เป็นใบที่ไม่ควรใส่มากกว่าหนึ่งด้วย เจอยูโกะเหมือนกันครับผม เรียกได้ว่าชิงไหวชิงพริบกับแผงหลังแล้วนะ ได้เริ่มก่อนถ้าบอร์ดเราหนามากแต่แผงหลังไม่ไหวเลยนี่อาจจะแพ้เหมือนกัน ต้องรอดูกันต่อไปนะ โอเคขึ้นมือมาทำไม <laughs> แม่งเอ้ยสิ่งที่ไม่ควรจะขึ้นก็ขึ้นมาจนได้นะ Red Eye Dive เนี่ยเป็นใบเดียวที่ผมไม่อยากขึ้นมือที่สุดนะรู้ป่ะ แล้วแม่งก็ขึ้นจนได้มีการสเปรย์ในส่วนของ Terror Top ครับ หยาบมากเลยนะตอนนี้ ผมจะทำการเล่นโยโย่แล้วกัน โอเคนะ จังหวะนี้เนี่ยผมจะทำการถมครับในส่วนของตัว เดนเดนเดโกดุ ลงหลุมไปโอเค จังหวะนี้เนี่ย ผมต้องเลือกแล้วว่าจะเล่นเดนเดนไดโกดุ เล่นเดนเดนไดโกดุโอเค ทำการเล่น Red Eye Dive นะฮะมันบังเอิญมาอยู่บนมือเรานี่แหละ เอฟเฟกของ Red Eye ฮะ การปรับดาวนะฮะ ในส่วนของตัว Top Terror ฮะ เป็น2นะฮะแล้วก็ทำการขึ้นครับผมออกมาในส่วนของตัวชูเตอร์นะฮะ ซึ่งถ้าชนกันระหว่าง Speedroid ด้วยกันเองเนี่ยยังไงมันก็ต้อง พยายาม ฉันพยายามนะฮะพยายามขึ้น เป็นบอร์ด negate ให้ได้ เอาจริงๆผมยืนเป็นฮากุตะ ในสนามเนี่ยคู่แข่งก็น่าจะปวดหัวระดับหนึ่งเหมือนกันนะ เพราะเราสามารถที่จะจูกดาวคู่แข่งได้นั่นเอง ปรับเป็น4ดาวกันเลยฮะ ฮากุตะครับผม แล้วก็ทำการอัญเชิญในส่วนของตัว Double Yo-Yo ฮะ เอฟเฟกต์ Double Yo-Yo ผม ทำการล่างส่วนของ Red Eye Dive นะเรียกว่าเอาคุ้มผม tuner ใบเดียวเล่นเอาคุ้มนะ Red Eye Dive ฮะ ปรับดาว Double Yo-Yo ครับผม เป็น6นะฮะ จะมีทำการขึ้นนะครับออกมาในส่วนของตัว Clear Wing ครับผม อันนี้ผมจะลัดขั้นตอนเลยนะผมจะโดดเป็นในส่วนของตัวไรเดอร์เลย ออกมาในส่วนของตัวเปเปอร์ฮะ เปิด top กอง3ใบครับผม จังหวะนี้นะผมเอา BOE อีกใบเลยนะ แล้วก็ทำการเชิญ synchro ฮะออกมาในส่วนของตัว ฟิสเซอร์วิงก่อน แล้วก็เอฟเฟกของฮากุตะครับ ทำการสเปรย์ตัวเองเข้าสนามนะ แล้วก็ทำการขึ้น synchro เป็นในส่วนของตัวไรเดอร์ครับ ทำการทอยลูกเต๋านะเพื่อเอาในส่วนของตัวคริสตัลวิงกลับเข้าเอ็กซ์ต้า ทำการเก็บคริสตัลวิงนะกับในส่วนของ ตัวชูเตอร์แล้วกัน โอเคฮะแล้วก็ทำการหมอบ BOE 2 ใบครับผม และผ่าน turn นะ เรียกได้ว่ามีฮากุตะในสนามเนี่ยคู่แข่งก็น่าจะเวียนหัวระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าฮากุตะมันสามารถ sac ตัวเองแล้วก็จูปรับดาวได้นะ เว้นแต่ฝั่งนู้นจะมี BOE ถ้าฝั่งนู้นมี BOE เนี่ยจะหยุดทุกอย่างเลย เรียกได้ว่าถึงแม้ replay เราจะมือไม่สวยมากแต่ตอนเล่นสดมือสวยบอร์ดเทพก็ให้อภัยให้อภัย <laughs> เดนเดนไดโกดุครับผม เทคทอมเบิร์กฮะ จังหวะนี้ผม อย่างนี้เลยแล้วกันนะ ไรเดอร์แซกครับผม ทำการเรียกในส่วนของตัวฟาสดากอนครับ แล้วก็ตัว เรียววิงครับผม3 negate ปรับดาว1ตอนนี้เรา sac ไม่คุ้มนะเพราะ sac ไปเนี่ยไอ้พวกนี้ขึ้นเป็น4ดาวมันจะกลายเป็นไคแดกนะฮะ เชงวอริเออร์ครับผม เจ้านี้ใช้งานเอฟเฟกของตัวฟาสดากอนนะฮะ negate ฮะไม่ให้จั่วครับผม เดนเดนไดโกดุครับ ทำการเล่นในส่วนของ Red Eye นะฮะ ทำการขึ้นเป็นในส่วนของไอ้นี่แน่นอนอ่ะCrystal Wing แต่จังหวะต่อไปอ่ะถ้าเขาจะเล่นเป็นในส่วนของไคแดกจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เล่นยากละเพราะว่า งั้นผมเอาชัวร์ดีกว่าผมเอาฮากุตะแตกทิ้งไปนะ ในส่วนของ Crystal Wing เนี่ยก็จะกลายเป็น8ดาวเขาเล่น Red Eye Dive มาก็จะเป็น9ดาว
A few moments later.
เรายังมีอีก2 negate นะเรายังมีอีก2 negate แล้วก็มีอีก2 BOE ด้วยเขา normal summon ไปแล้วทีหนึ่งแปลว่าเขาจะเล่น double yo-yo ต่อไม่ได้ ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เขาจะเล่นต่อได้เนี่ยคือ Recovery ใช่ ผมเล่นแค่นี้เลยแล้วกันนะจังหวะนี้ อ่ะผมจุดชนวนให้ก่อน เอฟเฟกของตัวนั้นทำงานนะเราใช้เอฟเฟกตัวนี้ต่อเลย ไม่ให้นะไม่ให้ ยังไงด้าน negate เราเหนือกว่านะฮะ มาดูกันที่ในส่วนของตัวแผงหลังเขาแล้วกันว่าแผงหลังเขาจะเป็นยังไงนะ สรุปเป็น Dowing Mirror Force ผมนี่เหวอเลยนะ จริงไหมเนี่ยใช่ไหมไม่ใช่หรอกมัน chain ก่อนที่ผมจะตีไม่ใช่ Dowing Mirror Force แน่ๆเรียบร้อยก็จะอะไรประมาณนี้เอ้ย เรียกว่าตอน gameplay นี่ play ไม่ค่อยสวยมากเอาไปเว content ด้วยนะแต่ทำไมตอนเล่นสดแล้วมือแม่งโคตรสวยเลยวะ <laughs> ก็จะอะไรประมาณนี้ฮะในส่วนของตัว deck Speedroid หลังจากมีของเสริมจากการอัพเลเวลตัวยูโกะมาก็ขอโทษที่มารีวิวช้าไปหน่อยแล้วกันนะไม่หน่อยเยอะเลยแหละแต่ก็มาตามเก็บรีวิวให้แล้วนี่นะจริงๆจังหวะตะกี้นะถ้าหากการที่เปิดมาไม่ใช่ BOE แต่เป็น Duplicate นี่เรียกได้ว่าจะเป็นการ full option มากๆเลยนะเพราะว่าจะเป็นการโชว์ในส่วนของศักยภาพในการเล่นในส่วนของ Shooter แล้วก็ Duplicate แต่ก็อย่างที่ว่าครับ Shooter เนี่ยผมมองว่าแม่งเป็นใบที่ มีประโยชน์มากๆหลังจากการได้มาจากการอัพเลเวลตัวพี่ยูโกะเนี่ย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งใบที่คุณภาพคับแก้วมากๆนั่นเองนะอ่ะมาดูกันว่าการ์ดแต่ละใบหาจากไหนได้บ้างเผื่อเพื่ออยากจะลองจัดกันดูครับผมในส่วนของตัว Wind Channeler ครับผมได้จากบล็อก Wing of Cleanness นะแล้วก็ตัว Terror Top ครับได้จากการอัพเลเวลพี่ยูโกะเลยแล้วก็ Paper ฮะได้จากการอัพเลเวลพี่ยูโกะเลยนะฮะ แล้วก็ตัว Take Comber ครับผมได้จากบล็อก Wing of Cleanness คาเทอร์โบครับผม ได้จากการตาม ฟาร์มเวลใน gate ของพี่ยูโกะนะฮะแล้วก็ Double Yo-Yo ครับได้จาก Box with Sorcery แล้วก็ Wing of Cleanness ครับผม แล้วก็เดนเดนเดโกดูครับผม ได้จาก With Sorcery แล้วก็ Wing of Cleanness ครับ แล้วก็ตัวเต่าตาแดงนะฮะได้จาก With Sorcery แล้วก็ Wing of Cleanness ครับ ตัว Formedian Lance ครับผมได้จาก Valhalla Calling แล้วก็เหรียญลุงแรกได้แล้วก็ set bundle นะฮะ แล้วก็ BOE ครับอันนี้ได้จาก Majestic Magic แล้วก็ตัว Recovery ครับผมได้จาก With Sorcery ครับแล้วก็ Duplicate ครับผม อันนี้ได้จากการ up level พี่ยูโกะนะฮะ ตัว Wing Rider ครับได้จากการเปิด set bundle นะแล้วก็ตัว Crystal Wing ครับได้จาก set bundle เช่นเดียวกันครับผม Fly Dare ครับได้จากการ ฟาร์มใน gate พี่ยูโกะนะฮะ แล้วก็ตัว Fast ครับผม Fast ได้จากตัวแรงนะครับ แล้วก็ตัว Clear Wing ครับผมได้จาก Wing of Cleanness ครับ แล้วก็ตัว Change Warrior ครับได้จาก Warrior Unite นะฮะแล้วก็ชานบาร่าครับผมได้จาก Wing of Cleanness แล้วก็ตัว Booster ครับเอ้ยไม่ใช่ Booster Shooter ได้จากการ up level พี่ยูโกะเช่นเดียวกัน และก็ฮากุตะครับได้จาก With Sorcery แล้วก็ Wing of Cleanness นั่นเองครับผม ก็ list deck ในส่วนของตัวSpeedroid ของผมที่มีของเสริมจากการอัพเลเวลพี่ยูโกะก็จะหน้าตาประมาณนี้นะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมี deck Speedroid อยู่ แล้วลองเอาของที่ได้จากการอัพเลเวลพี่ยูโกะมาใส่ deck แล้วเนี่ย มีความคิดเห็นยังไงบ้างก็สามารถมาพูดคุยกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับว่า deck เก่งขึ้นแบบก้าวกระโดดไหมหรือว่าทำให้ deck มันเสถียรขึ้นระดับหนึ่งหรืออย่างไรก็มาพูดคุยกันได้นะ ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อพูดคุยใน live stream สด YouTube ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ
เชิญเพนดูลัม ติดตามช่อง Na NuenGz ด้วยนะ